ครับอยากจะทราบนะครับน้องพลอยที่ตลาดน้ำสี่ภาคนี้มันมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะก็คือตลาดน้ำสี่ภาคของเรานะคะ นอกจากจะมาเดินเที่ยวแล้ว ชิมอาหารอร่อยๆแล้วไหว้พระก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีทุกๆต้นชั่วโมงเลย ที่กำลังเรากำลังจะรอชมอยู่นี้ก็คือเป็นมวยทะเลค่ะ
มวยทะเลทำไมไม่ไปต่อยที่ทะเลทำไมถึงมาต่อยที่ตลาดน้ำอะครับ
ถามแบบนี้ <laughs> ก็คือมวยทะเลมันเป็นกิจ
อ้าว อ่า
กิจกรรมเป็นกีฬาทางน้ำซึ่งของเราก็เป็นตลาดน้ำแล้วมันก็เป็น มันเป็นกีฬาของคนไทยเนาะศิลปวัฒนธรรมไทยที่สมัยก่อนซึ่งตอนนี้ก็หาดูได้ยากลงไปทุกที่แล้ว ก็เลยเอามาไว้ที่นี่ค่ะที่ตลาดน้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเห็น ศิลปะการต่อสู้ที่อยู่บนไม้ไม้ไผ่นะคะ ก็คือมันก็จะ ต้องคนแข่งคนต่อยเองก็จะต้องมี กำลังขาที่แข็งแรงเพื่อจะต้องโน้มไม้หรือรัดไม้ให้อยู่บนคานได้ตลอด แล้วก็คือใครที่ตกน้ำก็จะเป็นฝ่ายแพ้ เดี๋ยวซึ่งดูกันว่าจะสนุกขนาดไหน
ซึ่งเดี๋ยวน้องพลอยจะไปต่อยให้ดูเอง
ใช่ค่ะน้องมอนไม่ต่อยค่ะ
ใช่ มีมีแต่ผู้ชายใช่ไหมครับที่ขึ้นไปต่อย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นโชว์ต่อยมวย
มีให้เราชมกี่จุดครับในตลาดน้ำ
อันนี้ก็คือถ้าสมมติมาเที่ยวตลาดน้ำนะคะ มวยทะเลก็จะมีทุกวันค่ะวันละสองรอบนะคะ รอบแรกก็จะอยู่ที่เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งซึ่งจะต่ออยู่ที่ลานภาคใต้ค่ะ แล้วก็รอบที่สองก็จะอยู่ที่เวลาบ่ายสามโมงครึ่งก็จะต่อยในส่วนของภาคเหนือเวทีภาคเหนือ
ที่เรายืนอยู่เอ้ยที่เรานั่งดูจะรอชมอยู่ตรงนี้คือเวทีของภาคเหนือ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของภาคเหนือ
บ่ายสามโมงครึ่ง
ใช่ค่ะแบบ
ซึ่งวันหนึ่งมีสองรอบ มีกี่คู่ครับที่ต่อย
ก็จะต่อยโชว์วันละอ่าวันละหนึ่งคู่คู่คู่ละรอบคู่ละรอบ
คู่ละรอบ
ก็คือภาคเหนือหนึ่งรอบภาคเหนือหนึ่งรอบภากใต้หนึ่งรอบ ค่ะ
ก็สามารถมาหาชมได้ที่นี่ทุกวันเลยชมฟรีใช่ไหมครับ
ชมฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่าย
เฮ้ยตรงนี้มีที่นั่งชมแบบสบายๆด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารค่ะร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านระเบียงกุ้งนะคะร้านระเบียงกุ้งก็จะมีอาหารตามสั่งทุกอย่างเลยแล้วก็มีอาหารทะเลด้วย
เรียกได้ว่าถ้ามาชมมวยทะเลแล้วหิวก็สามารถสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มมารับประทานไปชมไปชิลๆได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศก็จะชิลๆแบบนี้
นี่ก็ถึงเวลาแล้วนักมวยก็เริ่มจะมาเตรียมตัวต่อยให้เราชมกันเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการต่อยมวยทะเลของตลาดน้ำสี่ภาคพัทยากันครับ
เตรียมตัวแล้ว
ครับสวัสดีทุกท่านครับที่กำลังเดินเที่ยวชมตลาดน้ำสี่ภาคพยาเราอยู่นะฮะอาท่านใดจะชมมวยทะเลก็เชิญได้เลยครับถึงเวลาการชกมวยทะเลนะครับน้ำสี่ภาคพยาของเราก็เชิญได้เลยนะฮะ เรามีเจ้าหน้าที่พายเรือท่านนั่งครับ ไปที่ท่าเรือใหม่ของเรานะฮะ ถ้าจะซื้ออาหารทานในเรือก็ได้นะครับบอกเจ้าหน้าที่พายเรือเราว่าจะซื้ออาหารทานในเรือนะฮะ ครับเชิญได้เลยนะทุกท่านครับชมวิวทิวทัศน์ทางน้ำของตลาดน้ำสี่ภาคพยางเรานะฮะ พร้อมนะ ชกได้ครับยกที่หนึ่งนะครับ เราชกกันสามยกนะครับใช้ได้ตะหมัดอย่างเดียวนะ ครับฝ่ายโดนน้ำเป็นฝ่ายแพ้นะครับ ครับแรกหมัดกันอยู่นะครับฝ่ายน้ำเงินลงอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับเดินหน้าหน่อยครับใกล้เสานะ อ่าเดี๋ยวหัวฟาดเสานะครับโอเคครับ ครับยกที่หนึ่งนะครับดูด้วยว่าแดงหรือน้ำเงินจะหล่น ระวังหัวครับระวังหัวครับ เดินหน้าไปหน่อยครับฝ่ายแดงนะฮะ ครับลงอีกแล้วครับ ไม่ถึงแน่ครับชกกันไม่ถึงแน่ครับห่างกันมากครับ เอาแล้วครับฝ่ายแดงลงบ้างแล้วครับเจอแล้วครับฝ่ายฝ่ายน้ำเงินโดนครับ แลกใหม่กันอยู่นะครับ กันอยู่นะครับลงด้านล่างนะครับ ฝ่ายแดงต่อยน้ำเงินก็ต่อยได้ครับฝ่ายแดงต่อยที่ขาครับเอามวยทะเลนี่อยู่ที่ขานะครับถ้าขาไม่แข็งแรงก็โดดน้ำแล้ว ครับเพราะที่ตั้งเป็นกลมๆนะครับเป็นไม้ไผ่นะ ครับฝ่ายแดงต่อยขวานะครับ ยกที่สองนะเราชกกันสามยกนะครับ ฝ่ายแดงต่อยซ้าย ครับฝ่ายแดงนะครับเป็นฝ่ายโดดน้ำครับเป็นฝ่าย ชกได้ครับยกสุดท้ายนะครับยกที่สามนะฮะ ครับแรกหมัดกันอยู่แล้ว
เออหนูเชียร์สีอะไรเนี่ย
ดูด้วยฝ่ายแดงที่โดดน้ำนะครับ
อ่า มา เอ้าสีแดง แดงเอา
ครับฝ่ายแดงได้เปรียบนะครับอยู่ด้านบนนะฮะ ดูด้วยฝ่ายไหนจะหล่นน้ำนะครับ เอาแล้วครับหันหลังให้นะครับฝ่ายแดงนะครับ
เอาให้เขาลุกก่อนให้เขาลุกก่อน เออ ไปไปโอ้โหนี่ก็รีบไปเอ้ย
ต่อย ต่อยเต็มที่เลยครับทีมช้างไฟแดงนะ
เดี๋ยวดิ ใจเย็นใจเย็นโอ้ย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 
ระวังครับระวังหัวฟาดเสานะอันตรายนะครับ เราเหวี่ยงหัวครับเอาแล้วครับ
โอ้โหแม่
ออกกำลังแล้วครับต่อยแรงเลยครับตอนนี้ครับ ขวาครับขวาครับ
มาแล้วมาแล้ว
ขวาครับขวาครับนวมแตกนะครับ
ผลปรากฏว่าเมื่อกี้นะครับการแข่งขันชกมวยทะเลนะครับผลการแข่งขันเป็นปรากฏว่าฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะไป
ใช่
เย้ ดีใจด้วยนะครับ
อ่ะ
ซึ่งตอนแรกพี่ก็นึกว่าฝ่ายแดงจะ ชนะเนี่ยเห็นเป็นการต่อยแบบหนักหน่วงเลยทีเดียวหนูแนะนำตัวหน่อยน้องชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อต้นครับ
น้องต้นอยู่ฝ่ายแดงแล้วน้อง
ชื่อบอยครับผม
บอยอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับอ่าต่อยมวยทะเลมานานยังครับ
ก็นานแล้วครับผม สี่ห้าเดือนได้ครับ
สี่ห้าเดือนแล้วน้องล่ะ
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าเออเห็นไหมมีเทคนิคและความชำนาญมากกว่าใช่ไหมเราเราต่อยทั้งทางภาคเหนือและภาคใต้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับทั้งสองภาคเลย
ทั้งสองภาคเราล่ะ
ครับผม ผมก็ต่อยทั้งสองภาคครับ
เรามีวิธีเทคนิคยังไงในการต่อยเรามีการฝึกซ้อมมาก่อนไหม
ก็ไม่ได้ฝึกนะครับผม ก็มาต่อยเลยครับ
ต่อยเลย
ครับผม
ใช่
แล้วก็ แล้วก็ลวก รุ่นพี่เขาก็สอนให้ครับ
อ๋อมีการสอนสอนสอนทางไอ้
ครับผม สอนแบบว่า
พื้นพื้นอยู่หรือว่าสอนในน้ำ
ขัดขัดขาครับผม
สอนการขัดขาก่อน
เอาขึ้นชกแล้วเขาก็สอนเลยครับ
อืมเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีเทคนิคอย่างเขาตัวเล็กก็จะมีเทคนิคในการต่อยในวิธีการต่อยครับแล้วเราเป็นไงบ้าง ซ้อมบ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยครับโดนบังคับเป็น
<laughs> โดนบังคับเป็นกันเลยทีเดียวปกติเราชนะบ้างไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะครับ
ชนะชนะหมัดนี่
ชนะหมัดใช่เมื่อกี้พี่เห็นเห็นน้องต่อยแล้วน้องเน้นหมัดหนักมากหมัดของน้อง
ถนัดถนัดด้านบนนี่
ถนัดด้านบนอันนี้ถนัดด้านล่าง <laughs> โอเคถนัดกันคนละแบบเลยทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินโอเค
ครับผม
เป็นไงความรู้สึกในการต่อยที่ตลาดน้ำแล้วมีนักท่องเที่ยวมาดูเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับผม
ดีใจ ดีใจปลื้มปิ่มน้ำตาจะไหล
ครับ ครับ
<laughs> แล้วเราล่ะครับ
โอ้เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็สู้เพื่อเป็น
อ่ะสู้ครับให้ให้เขาดูด้วยครับแต่อาจจะเห็นว่าเป็นการ
อ่า อืม
ต่อยโชว์นะครับแต่บอกว่าต่อยจริงเจ็บจริง
ครับ จริงไหมพี่ก็
จริงครับไม่ใช่แบบหยอๆแบบนั้นครับ
อืม พี่ก็เห็นแล้วนะครับว่าน้องหน้าตามุ่งมั่นในการต่อยมากนะครับดูหน้าตาจริงจังและดุดันมากพี่ก็ว่ามันต่อยจริง <laughs> เฮ้ยแล้วก็เจ็บจริงด้วยใช่ไหม
จริงนี่
แล้วเรามีความคิดยังไงว่าการเอาศิลปะต่อยมวยมามาโชว์ให้ชาวต่างชาติได้ดูอะเรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นการแสดงแบบ ยังไงอะถึงของเราจะไม่ใช่มวยไทยใช่ไหมแต่ของเราก็เป็นมวยทะเล
ใช่ อืม
ใช่ครับเป็นศิลปะการป้องกันตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ออกแรงเจ็บจริง
เจ็บจริงไม่ให้มาดูเราจริงๆเลย
ใช่ครับ
เผื่อจะมีใครเออเห็นใจเอารางวงรางวัลมาให้แล้วก็ยินดีรับ ใช่อ๋อแบบแอบแอบแอบว่าเออดีใจก็ดีนะก็ดีนะแล้วพลอยล่ะครับเป็นไงบ้างแบบเห็นมีการแสดงอย่างนี้พลอยว่า มีผู้หญิงมาต่อยพี่ว่าก็ดีนะ โอเคไหม
โอเคไหมหมายถึงท้าพลอยต่อย ท้าพลอยต่อยวันนี้นะคะพลอยต้องต้องไปเรียนรู้ทักษะจากเทรนเนอร์ของพลอยก่อน
ได้ปะ ใช่
ค่ะคุณคุณพี่พัตเตอร์ต้องไปหาเทรนเนอร์ของพี่พัตเตอร์นะคะ ก็อันนี้ก็
พี่จะถามอยู่ว่าน้ำมันลึกกี่กี่เมตร
อันนี้ประมาณสามเมตรได้ไหม
สามเมตรป่ะ
ประมาณสามเมตรเนาะ
นี่เราเราลงไปนี่ขาถึงพื้นป่ะ
ถึงครับพี่แต่ตรงนี้ไม่น่าจะลึกมากอะครับ
ไม่ลึกมากแสดงว่าอย่างพี่ก็สามารถไปต่อยได้ใช่ป่ะ
ได้พี่
อันนี้แต่พี่พัตเตอร์ต่อยอาจจะโคนโคนดูดมายันเนี่ยค่ะน้ำหนักเยอะ
ดูเขาตอบ ได้พี่ พอเถอะโอเคขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปดูโชว์ต่อไปกันอย่าลืมนะครับใครที่สนใจมาดูมวยทะเลมาดูได้ที่ตลาดน้ำสี่ภาคเราจะเจอน้องสองคนมาต่อยกันแบบต่อยจริงเจ็บจริงรับรองรางวัลก็ให้น้องเขาจริงๆด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการต่อยให้เราดูต่อไป